ปัจจุบันมลภาวะมากมายทำให้คนมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ มลภาวะเหล่านี้ก่อให้เกิดโรคร้ายทางอากาศมากมาย เช่น โรคภูมิแพ้ โรคในระบบทางเดินหายใจ และโรคหัวใจ ด้วยมลภาวะดังกล่าว ปัจจุบันนับว่าจะมีความทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพที่คิดค้นและพัฒนาขึ้นมาเพื่อยับยั้งเชื้อโรคได้นะคะ เทคโนโลยีที่ว่านี้คืออะไรไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
The Microban technology came to Thailand close to 10 years ago for the first time. We have learned that the Thai people very much value the same of concerns that we see in other parts of the world. Thai people are concerned with food safety, they are concerned with allergies, they are concerned with health and food safety. It's no surprise to see that Microban has become very popular in a number of building materials as well as consumer products used in Thailand.
จุลินทรีย์ในอากาศโดยทั่วไปเป็นสาเหตุของโรคได้หลายอย่างนะคะ ดังนั้นเราควรใส่ใจในอากาศที่เราหายใจเข้าไปให้มากๆค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะการเลี้ยงเด็กนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลยนะคะ ไหนจะต้องดูแลทั้งเรื่องความปลอดภัยจากการเล่นของเล่น เรื่องของอาหารการกิน รวมถึงเรื่องของอากาศก็มีความสำคัญไม่น้อยเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ได้ค่ะ โพรงจมูกอักเสบจากภูมิแพ้เป็นโรคที่พบบ่อยโรคหนึ่งของเด็ก โดยสารก่อภูมิแพ้ส่วนใหญ่เป็นสารที่อยู่ในบ้าน เช่นฝุ่น ไรฝุ่น ขนสัตว์ เด็กอายุน้อยกว่า 3 ขวบมักไม่มีอาการของโรคภูมิแพ้ แต่เมื่อโตขึ้นและสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้บ่อยครั้งขึ้น ก็จะเริ่มมีอาการ โดยมักมีอาการมากขึ้นในช่วงวัยรุ่น และมีอาการไปตลอดจนถึงช่วงที่เป็นผู้ใหญ่ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรใส่ใจดูแลสุขภาพของเด็กให้มากนะคะ หรือติดตั้งอุปกรณ์ที่ช่วยฟอกอากาศ ยับยั้งสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ค่ะ สนับสนุนโดยเครื่องฟอกอากาศไบออนแอร์
ไบออนแอร์จึงเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่รักสุขภาพด้วยนวัตกรรมใหม่ดังนี้
สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านครับ ผมในนามของบริษัททิมแสง 2000 จำกัด ยินดีที่จะนำเสนอเครื่องฟอกอากาศ Bionaire ซึ่งจัดจำหน่ายในระบบ MLM ถึง 4 รุ่น ผลิตภัณฑ์เครื่องฟอกอากาศ Bionaire เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้ามาจากประเทศอเมริกานะฮะ ปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ 15 ปีของ Bionaire ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศในประเทศไทยที่มีอายุยืนยาวที่สุดในประเทศไทยนะฮะคือ 15 ปี เครื่องฟอกอากาศ ไบออนแอร์ มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Microban การที่มีเทคโนโลยี Microban เข้าไปเนี่ยก็คือไปต่อต้านไม่ให้มีการเพาะเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเชื้อจุลชีพต่างๆที่ฟิลเตอร์หรือตัวแผ่นกรอง แล้วนอกจากนั้นแล้วนอกจากฟิลเตอร์แล้วก็จะมีตัว body หรือตัวเครื่องมัน ก็จะประสานผสม ไอตัวสาร Microban นี้ดังนั้น ไบออนแอร์ เนี่ยจะไม่มีแบคทีเรียเกิดขึ้นทั้งตัวฟิลเตอร์และตัว body เลยข้อที่2ผลิตภัณฑ์เครื่องฟอกอากาศ ไบออนแอร์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่กล้ารับประกันตลอดอายุการใช้งาน เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาจากอเมริกามอเตอร์เนี่ยก็เป็นของอเมริกาภายใต้แบรนด์ยี่ห้อ GE ในขณะที่คู่แข่งขันอื่นๆนั้นรับประกันเพียงปี 2 ปี 3 ปี แต่ ไบออนแอร์ นั้นกล้ารับประกันตลอดอายุการใช้งานภายใต้ลิขสิทธิ์ ไบออนแอร์ Service Plus นี่คือข้อหนึ่งเป็นข้อเด่นของผลิตภัณฑ์ ไบออนแอร์ ครับข้อที่ 3 เครื่องฟอกอากาศ ไบออนแอร์ สามารถเปิดใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงโดยกินไฟเพียง 70 วัตต์เท่านั้นเดือนหนึ่งกินไฟอยู่ที่ประมาณ 15 บาทถ้าเปิดวันละ 8 ชั่วโมง สิ่งที่ท่านนำเสนอขายให้กับลูกค้าท่านจะต้องคำนึงถึงตลอดเวลาว่า ไบออนแอร์ เป็นเหมือนเครื่องมือแพทย์ท่านอย่าไปมองขายเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเพราะว่าสินค้า ไบออนแอร์ ออกแบบมาผลิตออกมาเพื่อคนที่ป่วยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจค่อนข้าง 80% ที่ต่างประเทศนะฮะ คนที่มีระบบทางเดินหายใจเนี่ยถ้าใช้ ไบออนแอร์ แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะรักษาสุขภาพให้กับตัวท่านเองหรือครอบครัวเนี่ย คนที่เป็นภูมิแพ้รุนแรงก็จะเจือจางลงมาคนไม่เป็นก็จะไม่เป็นเลยถ้าหากนอนในห้องที่อากาศบริสุทธิ์ ก๊าซที่เอื้อชีวิตเราปัจจุบันก็คือก๊าซออกซิเจนเราไม่สามารถที่จะเอาก๊าซออกซิเจน จากข้างนอกเข้ามาเติมในห้องนอนของเรา เรามีหน้าที่บำบัดก๊าซเสียในห้องนอนของเราให้เป็นก๊าซออกซิเจนเพราะว่าแผ่นกรองของเครื่องฟอกอากาศ ไบออนแอร์ ทุกรุ่นจะสามารถกรองก๊าซพิษได้ตอนนี้ต่อไปเราก็จะมีการสาธิต การใช้เครื่องให้ดูนะครับแล้วก็มีการ สร้าง ห้องที่มีควันแล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศ สามารถที่จะฟอกอากาศให้ท่านเห็นได้ภายในเวลาไม่กี่วินาทีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตเครื่องฟอกอากาศ ไบออนแอร์ ทีละรุ่นละรุ่นเลยนะครับรุ่นที่ผมจะสาธิตรุ่นแรกนี้เรียกว่ารุ่น BAP 1560 หรือน้องเพียว ด้านหลัง ท่านจะเห็นว่าอากาศจะเข้าด้านนี้นะครับรุ่น BP 1560 อากาศจะเข้าด้านนี้ เมื่อท่านซื้อเครื่องฟอกอากาศมาท่านจะต้องสำรวจว่า ด้านหลังมีอุปกรณ์ครบไหม ฝาครอบตัวนี้สามารถที่ไปล้างทำความสะอาดได้เมื่อฝุ่นเกาะเยอะๆนะฮะแผ่นนี้เรียกว่าแผ่นคาร์บอน ซึ่งคุณสมบัติของแผ่นคาร์บอนคือ เหมือนกับเราใส่ถ่านลงไปในตู้เย็น เราก็ต้องบอกกับสมาชิกว่าบอกกับลูกค้าว่า แผ่นคาร์บอนมีคุณสมบัติในการดูดซับกลิ่นและก๊าซพิษ และก็กรองฝุ่นหยาบๆที่อยู่ในอากาศ ซึ่งสามารถเอาไปทำความสะอาดโดยวิธีการเป่านะฮะอย่าไปซักล้างเด็ดขาดด้านหลังเมื่อใช้ไปนานๆจะเป็นสีดำ นะ ครับ นี่เพิ่งใช้นะครับเพิ่งใช้ได้ประมาณ1 เดือน เห็นไหมฮะด้านนี้จะดำนะฮะผมให้เปรียบเทียบครับด้านนี้ก็ขาว อากาศก็จะเข้า ด้านนี้ครับเวลาประกอบนะครับ ใส่ลงไปมันจะมีล็อกครับ ง่ายทีเดียวครับ ปุ๊บ หลังจากนั้นก็จะเอาแผ่นคาร์บอน ใส่ลงไป นะฮะ ก็ใส่ลงไป ให้ตรง เห็นไหมไม่ต้องเรียกช่างเราสามารถดูแลเองได้ เป็นอันเสร็จ นะฮะนี่คือการใส่หลังจากนั้นท่านก็ หันหน้ามา ปุ่มให้ท่านเห็น2ปุ่มนี้ คือปุ่ม power กับปุ่ม ion เมื่อกดปุ่ม power ก็จะดับนั่นคือเครื่องเปิดแล้วแต่ถ้าเปิดปั๊บก็จะเป็นสีส้ม นะฮะ ปุ่มตรงกลางเป็น ตัวบ่งบอกให้เปลี่ยนแผ่นกรองสีขาวที่ผมให้ดูสักครู่นี้ ถ้าตัวนี้ เกิดขึ้นเป็นสีส้มเมื่อไหร่ท่านต้องเปลี่ยนอาจจะปี2ปี3ปีขึ้นอยู่ที่มลภาวะในห้องนอนของท่าน หลักการทำงานของเครื่องฟอกอากาศอากาศเสียจะเข้าด้านหลัง นะผ่านกระบวนการ คาร์บอน ฟิลเตอร์ อากาศดีออกด้านนี้ ด้านที่ออกนี่ท่านสามารถปรับได้เห็นไหมฮะ รุ่นน้องเพียวนะฮะมีหูหิ้ว นะฮะเคลื่อนย้ายสะดวกมีความหนา นะฮะ รุ่นน้องเพียวเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในอเมริกาแล้วเราก็เป็นตัวแทนจำหน่าย ได้5 ปีแล้วนะครับนี่คือเครื่องฟอกอากาศ ไบออนแอร์ รุ่น BAP 1560
หลายท่านด้วยกันสงสัยเครื่องฟอกอากาศมีความจำเป็นมากน้อย ขนาดไหน และมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนนั้น วันนี้นะครับท่านจะได้เห็นประสิทธิภาพในการทำงานในการสาธิตของตัวเครื่องฟอกอากาศนะสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คืออุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่าตัวฮีตเตอร์นะครับฮีตเตอร์นี่เวลาผมเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วเนี่ยจะร้อนแล้วก็จะเกิดเป็นประจุควันนะครับผมจะปล่อยควันเข้า เข้าไปในตู้สีขาวตู้นี้นะฮะ จะใช้ตู้ครอบเข้าไปนะครับหลังจากนั้นผมจะปล่อยควันเข้าไปนะครับพอปล่อยควันเข้าไปในตู้เสร็จแล้วนะฮะ ผมจะเปิดให้เครื่องทำงานนะฮะตอนนี้พร้อมแล้วที่จะปล่อยควันเข้าตู้นะครับ จริงๆแล้ว ไม่จำเป็นว่าควันที่ผมเอามานะฮะควันอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นควันธูปควันบุหรี่หรือควันรถยนต์นะฮะหรือโมเลกุลทุกชนิดที่อยู่ภายในห้องนี้นะฮะหรือว่าในห้องนอนในห้องทำงานของท่าน ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอับกลิ่นชื้นกลิ่นเหม็นกลิ่นแก๊สนะครับเครื่องตัวนี้สามารถช่วยท่านได้นะครับแล้วเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวที่เล็กที่สุดนะฮะเราเอาเครื่องตัวที่เล็กที่สุดมาทำการสาธิตนะฮะให้ท่านพี่น้องได้ดูว่าประสิทธิภาพในการทำงานของตัวเครื่องที่เล็กที่สุดเนี่ยว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นจะเปรียบเทียบระหว่างเครื่องเล็กกับเครื่องใหญ่นะครับว่า มีการทำงานแตกต่างกันอย่างไรนะครับโอเคเรามาดูพร้อมๆกันนะครับผมจะเปิดให้เครื่องทำงานณบัดนี้นะครับ ใช้ระยะเวลาไม่นานครับ นะครับ ประมาณคิดว่าประมาณ1นาทีนะฮะโดยเฉพาะเครื่องเล็กถ้าเป็นเครื่อง ใหญ่กว่านี้ตัวใหญ่กว่านี้เนี่ยนะฮะประสิทธิภาพในการทำงานการฟอกโมเลกุลนะฮะหรือควันสีขาวๆเนี่ยนะครับจะใช้ระยะเวลาประมาณ 10 วินาทีโดยเฉพาะ รุ่นน้องเพียว BAP 1560 ของเรานะครับ เห็นไหมครับ ควันนี้ค่อยๆจางหายไป นะครับหายไปแล้วครับ เป็นสิ่งที่ เป็นระบบเทคโนโลยีเครื่องฟอกอากาศที่ทันสมัยที่สุดนะฮะโดยเฉพาะเครื่องฟอกอากาศ ไบออนแอร์ ที่มีส่วนประกอบของไมโครแบนนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในครับนิดหนึ่ง นะครับ ว่าควันที่ลอยอยู่นั้นมันหายไปไหนฮะ มันเก็บด้วย แผ่นกรองชนิดพิเศษของเราเนี่ยนะครับนะฮะ ที่มีการประสานไมโครแบนนะฮะเป็นตัวกำจัดพวกเชื้อโรคเชื้อราไม่เป็นรังเพาะเชื้อโรคเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จ 100% นะฮะถ้าท่านใช้เครื่องฟอกอากาศ ไบออนแอร์ นะฮะที่มีการรับประกันตลอดอายุการใช้งานได้ทั้งอากาศสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากเชื้อโรคนะครับ 100% เต็ม